พูดเปิด เปิด เสร็จเลย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เฮ้ย ฉันมากับพลังอันยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนุ้ยจะเป็น Miss Universe มั้ง หรือว่ายังไง เป็นความที่แบบ makeup โทนแบบว่า nude nude ส้มๆ น้ำตาลน้ำตาล เฮ้ย ไปแบบอยู่ในจักรวาลแล้วสวยอะไรไปดูเถอะ โอเค เดี๋ยวลุคกัปตันมาเวลแบบนี้นะคะทำยังไงนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอ้าวแล้วกูจะพูดเปิดทำไมอ่ะเลยไม่ได้แต่งหน้าเลย ลุคเนี้ยเหมือนที่วิกละกัน <laughs> เอาจริงๆหน้ากัปตันมาเวลอะหน้าสดเดินออกจากกล้องได้เขาก็ทำแล้วเนี่ยหรอปะคือมันน้อยมากมันแทบไม่มีอะไรเลยนะ แต่งหน้าตามปกติของเราแต่ว่าตามันก็จะมีความสีแบบเออทำเลยละกัน โอเค primer นะเรา happy มากคือ Estee Lauder นะจ๊ะ Double Wear Flawless Hydrating Primer โอ้เสียง <coughs> เขย่ากัน เนื้อน้ำนมนะครับสีแบบ bright ๆหน่อย รองพื้นที่ใช้วันนี้นะคะ Double Wear Stay in Place Makeup นะ เราใช้สีที่เป็นผิวเราเลย สาม ดับเบิลยู หนึ่ง Tawny สีจะประมาณแบบว่า เออ สีผิวอะจริงๆงานผิวอะเราก็จะทำให้เสร็จเลย แต่ว่าวันนี้ก็คือเอาแต่ลูกค้าพูดตรง มันดีอะเออพอคุณผู้ชมดูอันนี้แล้วแบบเออผิวสวยดีย้อนกลับไปดูคลิปเอสเต้ได้ โอ้โหเป็นไง เอาหนังมาขายซ้อนของซ้อนหนังไปหมด อุ้ยเขาจะรับปริญญาแล้วนี่มีคุณผู้ชมถามมาว่าคนที่อยู่ในคลิปรับปริญญากับน้องภูคือคนเดียวกันไหม คนละคน เพราะว่าในนั้นก็คืออยู่ในคลิปไงออกมันไม่ได้ อันนี้ก็คืออยู่ข้างนอก
คนดูงงหมดเลยสรุปคนเดียวกันไหมครับพี่ละหนึ่ง
งงปะ เพราะหนูรัตมีคนเดียวไม่เหมือนใคร หนูรัดหน้าไม่เหมือนหนูรัดเลย สรุปว่าคนเดียวกันไหมภูหน้าไม่เหมือนภูเลย <laughs> เออพี่ละหนึ่งบอกหน่อยได้ไหมพี่ละหนึ่งก็จะบอกว่า ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ ฉันเธอมาแล้วรู้จักก่อนเธอแล้วนั้น หนูรัดอะเธอไม่มีวันความรักกันไม่ได้อ่าประโยคนี้แปลว่าอะไร
เรารักกันไม่ได้
ใช่เฮ้ยเก่งมากเลยอะฉันมาก่อนเธอเราแล้ว เดี๋ยวหนูเราจะมา take over คลิปนี้ไม่ได้ everyday look ก็แหละ บางคน everyday look ก็คือเยอะกว่าด้วย แต่ว่าใน end game ก็คือเดี๋ยวบล็อกตาฟ้านะ
จริงเหรอครับ
ไม่ใช่
ก็สรุปอย่าลืมมากันนะครับรับปริญญาโท
บ้าถ้าเกิดอ่าไม่ใช่เลยหรอก พอคลิปนี้ on ไปอ่ะ งานรับปริญญาก็ผ่านไปแล้ว
ใช่
สามสี่หนา แต่ว่าจริงๆแล้ว ตัวเนี้ยไม่ได้ทำให้หน้าหนานะ การลงไม่หรอกกลัวคลิปมันสั้นวันเนี้ย เพราะว่ามาตรฐานเราอยู่ที่ห้าสิบนาที อีกหน่อยจะมีแผ่นหนึ่งแผ่นสองแล้วอะ แป้งฝุ่น หนึ่งศูนย์สองแปด Ultimate Oil Control Powder เป็นสีแบบว่า ทาเลยทั้งหน้า ขอเมาได้ไหม เราอะรับปริญญามานานมากแล้วใช่ปะย้อนกลับไปวันที่รับปริญญาเหนื่อยมาก การเรียนมา ห้าหก ปี แล้วมันเหนื่อยวันนี้ทำทำไม แล้วประเด็นก็คือเธอจะจำหน้าเพื่อนบางคนไม่ได้ ผู้ชายไม่เท่าไหร่ ผู้หญิงดิ บางคนอ่ะไม่เคยแต่งหน้ามาเลยสี่ปี พอประมาณรับปริญญาอยากติดขนตาใหญ่แบบ แล้วพอเดินมาแล้วแบบ อ้าวแกอย่างเงี้ยใครวะเนี่ยหรอปะพูดกลางๆถ้าจำไม่ได้ อืมว่าไง การแต่งหน้ารับปริญญาคือต้องแบบว่าหน้าแน่น ซึ่งเอสเต้ทำได้ ที่เราคุยมาทั้งหมดนี้เพื่อเข้าอันนี้ Everyday Look ก็ทำได้ รับปริญญาแน่นๆก็ทำได้ Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup ถามว่าคลิปนี้ได้ตังค์ไหม
ศูนย์
แต่เรารักแค่ไหนจะถือว่าอย่างนี้ตลอด ทั้งๆที่เราทาแป้งฝุ่นอยู่แล้วก็ถือ หมดเวลา airtime แล้วค่ะ โอเค ปัดแป้งฝุ่นให้มันแบบกลมกลืนมากขึ้นนะคะยังจะกลมกลืนอีกเหรอ นี่คือแน่นมากแล้วนะ matte มาก ผิวแบบทำใหม่หมด วันนี้จะใช้ contour ของของดิฉันเอง <laughs> Benefit Hoola อันนี้นะ อุ้ยตกใจ <laughs> ก็ทำเพลินๆน้อยหนึ่งไม่เคยธรรมชาติเท่านี้เลยอ่ะ งงมากเลยอะจะแบบเน้นตรงนี้ให้มันดูป้านมากขึ้นนะ เหมือนกูอมอะไรไม่รู้อยู่อะ ตุ้ยตุ้ยอ่ะ ไม่รู้ดิ เอาทำอะไรไม่อธิบายแล้ววะ
วันนี้นะครับก็พยายามเกลี่ยให้มันหายตุย
อุ้ยถุงใต้ตานิดนึงเบาๆก่อนหนึ่งหนึ่งเลเวลนะ เห็นปะอันนี้มีอันนี้ไม่มี เขียนคิ้ว เดี๋ยวเราจะใช้ ซี เอ คือฝั่งหนึ่งเขาก็จะเป็นที่เขียนคิ้วใช่ปะมาสคาร่าคิ้วซึ่งเออสะดวกดี เดี๋ยวเอาสีอ่อนลง มุตินี้เขียนง่ายชอบด้ามที่มันใหญ่กว่าตัวแปรงมันแบบมัน control ง่ายดี คลิปนี้ไม่ได้ตังค์จากใครเลยนะ บอกก่อน แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ใครจะ tie-in ก็ come on come on turn the radio on มาได้เลย เขียนคิ้วสักนิดไหมแบบรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ย
เขียนไม่เป็นครับ
เธอ เธอจะมาเขียนไม่เป็นได้ไง เธอทำ beauty tutorial มากี่คนแล้ว กี่คลิปแล้ว
ที่ครูได้ทำก็คือคิ้วอุตสา
อีน้องทราย อุตสาเมล่า เออ เข้าใจแล้ว โอเค น้ำตาลอ่อนนะ ซึ่งมันก็สวยดีว่ะเอาจริง ขอเติมน้ำตาลเข้มแค่ครึ่งเดียวของคิ้วแล้วกันให้มันดูแบบว่ามีฮีติคิ้วแบบ on point เราเขียนอันนี้ด้วยสีอ่อนใช่ไหม เราเขียนอันนี้ด้วยสีกลาง ฉะนั้นเดี๋ยวเราปัดคิ้วด้วยสีแบบเข้ม โอ้โห มิติลี้ลับเวอร์ ไม่ต้องใช้หลายสีก็ได้ ใช้สีเดียวแหละ แต่ว่าสติไม่ค่อยดีนิดหน่อย สติออฟซอเคยได้ยินปะมีคนมาคอมเมนต์นี่เว้ย พี่ตลกมากเลยสติออฟซออะไรคือสติออฟซอ แต่เราต้องแบบทำเหมือนรู้ แล้วก็ <laughs> ฮ่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ Google อย่าอะไรคือสติออฟซอวะ สติศูนย์อะ feel นั้นอ้าวไหนบอกปัดแค่หางปัดทั้งคิ้วแล้ว หัวหัวนะ ใช้สีอ่อน ซี เอ เข้าปะเนี่ยเอาจริง มันนานแล้วนะ อุปกรณ์เนี้ย โอเค ตาของกัปตันมาเวลเนี่ยมีความแบบว่าไม่แต่งก็ได้อะเอาจริง เดี๋ยววันนี้จะใช้ Naked Reloaded รวยมาก ดูดิภูลองจับดูดิเป็นผ้าด้วยอะ
โอ้
เห็นปะซื้อให้แบบชะนีอ่ะชะนีแบบชอบเลยอ่ะ ผู้ชายที่อยากซื้อพอแล้ว ตาเขาจะออกแนวแบบน้ำตาลอมส้มๆหน่อยนะ สีนี้นะคะ สีรองสุดท้ายอันนี้ โบโบเบเบ้ไปเลย เออวันนั้นอะเอ็มการ์ดใช่ไหมพูดชื่อเต็มเนี่ยเผื่อว่าเขาจะเป็นสปอนเซอร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ศูนย์รวมหนังระดับโลก
โอ้โห
หายมันทำใหม่ละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นแต่งตัวค่อนข้างปัญญาอ่อน พนักงานก็ถามว่าเอาบัตรนักเรียนมาหรือเปล่า แล้วก็กรี๊ดอย่างเงี้ย เขาก็รู้เลยว่าแก่แล้ว เขาก็ ธรรมดาเนาะอย่างเงี้ย ลงใต้ตานะคะอุ้ยนี่พูดแบบจะสิบนาทีเพิ่งมีแบบ tutorial แค่แบบลงใต้ตา เป็นน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะ อันนี้ค่ะ นี่อะค่ะ โอเค โคนขนตาขึ้นไปนิดหนึ่งนิดเดียว ใช้แทนอายไลเนอร์เบาๆนะเมียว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 มีทิชชู่ให้หน่อยเมียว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 ขอบคุณนะ อุ้ย เธอจะมาบังกล้องฉันไม่ได้นางแมว ออกไปเดี๋ยวนี้ มึงกัดกู ก็เป็น smoky eye แบบเซ็กซี่ อุ้ยทำไมวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันสวยนะกรีดอายไลเนอร์ดีกว่า ธรรมดา ไม่ wing ไม่อะไรเลย เอเรียสี Real Brown นะ inliner นะ แล้วก็ inliner ข้างบน มันมีความคมขึ้น อันนี้คือกรีดแล้ว อันนี้คือยังไม่กรีดทำไมเหมือนเดจาวูอะเหมือนเคยทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปแล้ว แล้วแบบอืมทำซ้ำนี่หว่าอะไรเงี้ย อ๋อ กระพริบตา เฮ้ย เหมือนเคยกระพริบตาไปแล้วอะ อ่ะ ดัดขนตาปัดขนตาดีกว่า Last Paradise Blend ขนตาล่างให้มันฟุ้งๆนะ ใช้สีสีที่สองอะที่เราใช้ทา ขี้มูกไหลอะขี้มูกไหลก็รายงานคืออะไร อยากมีแบบ shimmer นิดนึงไหมอะทองที่สองเนี่ยนะ เบาเบาเออเออเออเบาๆไฮไลท์เนื้อ matte ละกัน ตัวที่เป็นอายแชโดว์นะ แต่ว่าจะใช้สีแบบสว่างแกนจะทะลุจริงๆ ผักด้วย ลงทางหน้าเลยไหมอะเอาจริงๆอันนี้นะคะสีที่สามเบาๆไม่เยอะมากปากเขาจะเวลาอยู่เฉยๆจะแบบ บึ้งบึ้งนิดนึงไม่รู้เออยังไงก็ไม่รู้อ่ะมาก็เดี๋ยวเอาอายไลเนอร์นี่แหละเขียนแบบเป็นเส้นนำก่อนนะอุ้ยตื่นเต้นอ่ะ เอ้ยลุ้นนะ เอ้ยอุ้ยตื่น โอ้ยตกใจ lip liner เขียนให้มันแบบบางลงแล้วก็ยาวออกไปเท่าที่เราทำมานะโอ้ยลืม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  ลบปากก่อนขอลบทีนึง อายแชโดว์นะคะตัดกรอบ ปากดำไปปะวะ <laughs> L'Oreal Infallible Pro Matte สามห้าสี่ เออและสามห้าแปดเฮ้ยนานอ่ะแล้วไม่มีความตลกเลยด้วยอ่ะแบบตั้งใจมากอ่ะเอาจริง หน้าดูแบบว่าอะไรเยื่อใยนิดนึงอ่ะ <laughs> มาปัดแก้มดีกว่า Laura Mercier สี Ginger สีแบบนูดมากเลยนะแล้วก็จะปัดแบบว่าในโซนที่แค่ตรงนี้พออันนี้ไม่เหมือนบีลาสัตว์แล้วอะบีลางานเหอะเอาจริงป่วยนิดหน่อยปะเนี่ย character เนี้ยเหาะได้บีเหิน เอาผวนไม่เป็นอีกโอ้ยเบื่อวะ คุณผู้ชมมีใครผวนคำไม่เป็นบ้างไหมเวลาเพื่อนคุยกันแล้วแบบทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ อะไรอะของนี้ฝึกได้ลองดู <laughs> เป็น skill ของแบบที่ต้องมีหรอหรือยังไงใช้ Dior นะจ๊ะสีทองทองนี่แหละซึ่งถามว่าผลของการทำตรงเนี้ยให้มันดูเยอะขั้นตอนไปงั้นแหละคุณผู้ชมใส่คอนแทคเลนส์ อืม
โอ้ยเหมือนเลย
ยังแค่ตาเอง ใส่วิกไหมใส่เลยและนี่ก็คือลุคของฮากัปตันมาแว วกิฟซ่าเกอร์รี่เบอร์รี่อ่ะ หยิบถุงมือหน่อยหยิบถุงมือหน่อยได้เลยอ่ะ อย่างเธอน่ะใจมีใจใจมีใจหูเพลงแบบลองเก่าอ่ะ เป็นลุคที่แบบว่า everyday look เป็นโทนส้มๆไม่มีอะไรที่เป็นแบบชมพูชมพูเท่าไหร่พอได้ไหมหรือไง
เหมือนเลยครับ
เฮ้ยได้อยู่
เหมือนเจโล
กระมุกกระมิกกระมุกกระมิก on the floor เดี๋ยวรอไปดูนะคะว่าดิฉันจะเดินทางไปในจักรวาลอะไรกันบ้างนะคะโอเคค่ะบาย อย่าลืมไปดูละครด้วยนะคะนี่แล้วใครที่กอเลยมาถึงตรงนี้เนี่ยตีมือนะกลับไปดูตอนแรกด้วยบายค่ะ อ่ะแมวช่วยปิดหน่อยบ๊ายบายค่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใครฉันงงมากเลยแล้วฉันกำลังจะหาความจริงอยู่ ในนี้คือแฟ้มประวัติของฉันเอง อ่านไม่ออกอ่ะ ประวัติบอกว่าฉันน่ะเป็นชาวครีเธอเป็นชาวครีหรือเปล่าฉันจะถามคำถามเธอ ถ้าเธอเป็นชาวครีจริงๆเธอจะตอบฉันได้คำถามข้อที่หนึ่งทำไมชาวครีถึงไม่ซื้อลอตเตอรี่คะ
เพราะว่าไม่มีเงินครับ
ผิดเพราะชาวคีไม่เล่นหวย เพราะว่าถ้าเกิดชาวคีเล่นหวยอ่ะมันจะมีความแบบ ข้อที่สองชาวครีเผ่าที่พูดเพราะคือชาวครีเผ่าอะไร
เอาวากันดา
ผิดชาวคีหุ่น เพราะว่าเขาพูดเพราะไง สวัสดีครับคีหุ่นเหรอครับอะไรเงี้ยจะถามก่อนว่า happy ไหมข้อสุดท้ายแล้ว
ยอมแพ้ครับ
ยังเลย ชาวคีเนี่ยจะมีประโยคหนึ่งในการย้ำวัฒนธรรมว่ามีศีลธรรมสูงส่งคือประโยคอะไรคะ
Wakanda forever
ไม่ใช่โดยเฉพาะชาวคีที่เป็นเพศชาย เขาจะเดินมาเลยคีผมเป็นคนรวย คุณพิสูจน์เดี๋ยวนี้เลยคุณมาเลยดีกว่า
ไม่เอา
คุณ เจ็บคีนิดหน่อยอุ้ยแมวนี่นะ น่ารักฟังเลย น่ารักมากเลยอ่ะอีตอแหลอุ้ย ใครด่าฉันอีเลวอุ้ยเธอละ เธออย่ามาปฏิเสธ เธอมีปัญหากับฉันเหรออโปทำไมเออทำไมอ่ะ อ่ะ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 เอ้ยนี่คืออดีตชาติของฉันนักบินเนี่ยขอถอดแว่นหน่อยได้ไหม ผิดเพลงผิดเพลงผิดจักรวาลด้วยงงมากเอาใหม่ เออ ฉันจะใส่แว่นกลับไปเพราะว่ามันมีมุกหนึ่งที่ฉันอยากเล่นมานานแล้ว
พี่น้อยหนึ่งระวังจิ้มตานะครับ
ถ้าก็ไม่ได้เล่นเลยสิ ไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง แต่ว่าก่อนที่ฉันจะเป็นนักบินได้เนี่ยฉันต้องเป็นผู้ช่วยนักบินก่อนถูกไหมขออุปกรณ์ผู้ช่วยนักบินหน่อยค่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะนักบินอะไรอ่ะ
บิณฑบาตไงครับ
โอ้เด็กวัดเหรอ โอ้ยทำไมไม่บอกแล้ว เฮ้ยหลวงตา วันนี้ตื่นเช้านิดนึง เออ
พี่น้อยหนึ่งรู้ไหมครับว่าผู้ช่วยนักบินไม่ได้มีแค่เด็กวัด
ใครอีกดีกว่า
มีมัคคทายกด้วยครับ
โอ้ยแล้วมาทายกเหรอยากอะไรเล่า ด้านด้านในนะคะผู้ที่มีจิตศรัทธาในการทำบุญนะคะจากเชียงใหม่เชียงใหม่มาเลยครับเชียงใหม่
วันนี้มีงานวัด
วันนี้มีงานวัดด้วยนะครับโอ้ท่านที่อยากจอดใกล้ๆโบสถ์นะครับจอดไม่ได้ครับไปไปไกลๆหน่อย
วันนี้มีการแสดงด้วยครับ
เพราะว่าการแสดงเนี่ยเรื่องฉันพูดใหม่ทำไม การแสดงในวัดก็ให้มีศีลมีธรรมแล้วกัน
อืมครับ
อ่ะสวัสดีค่ะเคนนะคะเงียบๆฟาดเรียบเลยค่ะ คืออยู่อยู่ในวัดก็แต่งกายแบบนี้ได้ป่ะคะ
ไม่เหมาะสมครับ
คือไม่เหมาะสมตั้งแต่ขังเมื่อกี้แล้ว
วันนี้มีงานลูกนิมิต
อ่าสวัสดีนะสำหรับคนที่จะมางานก็ให้จอดรถที่เชียงใหม่
มีเด็กวัดเดินมาบิณฑบาต
ญาติโยมนะที่จะมาผิดหรือนี่ไม่ใช่ มคทายกแล้วเป็นโคโยตี้ด้วยมคทายกด้านในเชิญเลย สมมติว่านี่ชุดนี้ไม่เรียบร้อยเราจะทำยังไงให้มันดูเรียบร้อย ได้เลย
เรียบร้อยเหมาะสมครับเท่งมาก
เห็นนะเงียบๆเงียบนะคะ เก็บเรียบเลยนะ เป็นกัปตันได้ยัง อ่ะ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 ฉันอยู่ในจักรวาลฉันจะไปในจักรวาลไหนก็ได้ฉันพูดเลยเริ่มที่จักรวาลนี้ก็เลยแล้วกัน เฮ้ย ฉันมาอยู่ในจักรวาลอะไรสักจักรวาลหนึ่งมีใครคุยกันไม่รู้กลับมาในเมืองอยู่แล้วเนี่ยจนเนี่ยสุดท้ายมาอยู่ที่ไหนเนี่ยอันโตนี่ปาพัทยาใช่ไหมอุ้ยจักรวาลดีซีนี่หว่า อาคอแมนใช่ไหมเมล่าใช่ไหม อ่ะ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 กระเด็นไปเลยอ่ะ อ้าวอะไรวะนะพี่พูดตรงๆเลยนะน้องแล้วมันมาได้ไงน้องทรายเกี่ยวอะไรกับอควาแมนวะส่งเคาะมันหน่อยแล้วกัน สะใจกูจริงๆไม่มีทางหรอกที่จะอยู่รอดกับจักรวาลฉันได้อ่ะเอาอุตส่าห์มา
อุตส่าห์จากไหน
มีจักรวาลอีกหลายจักรวาลที่ฉันจะต้องไปเติมเต็มฉันไป เจ็บลุกมาบ้านใครเนี่ยเหมือนในอีเกียปะสว่างตลอดวันเลยมั้งเนี่ยมีใครอยู่บ้านไหมคะ
ไม่มี
เออน่าจะไม่มีแหละ เอ้าใครทิ้งจดหมายอะไรวะเนี่ยด็อกเตอร์อีโดคะไม่ยังไม่ได้อ่านเลย มีเสียงมาจากไหน ตาแรดนิดหน่อย พี่โก้ชวนเลยไปกินกล้วยกับพี่โก้ค่ะแสดงว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลยฉันหิวอ่ะนี่ อร่อยมากเลยอะค่ะโอ้นี่เป็นบักแตงโม โอ้นี่เป็นบักสมโอ โอ้นี่ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอม โอ้นี่เป็นบักแตงโม โอ้นี่เป็นบักสมโอ โอ้นี่เป็นบักสมโอ โอ้นี่เป็นบักแตงโมโอ้นี่เป็นบักสมโอโอ้นี่พอแล้ว บ้านดรอีโดะเนี่ยเหมือนตลาดไทยเลยสนุกจังเลยอะเอานี้ไปกินแล้วกันโอ้นี่เป็นบักกล้วยน้ำว้า เฮ้ยฉันว่าฉันอยู่ในอีกจักรวาลหนึ่งแล้วล่ะเหมือนฉันได้ยินเสียงแล้ว อะไรอย่างเงี้ยฉันไปแอบดูหน่อยดีกว่า ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะไรวะซิมบีโอดปลอมแล้วมั้งเฮ้ยนั่นมันเวนอมนี่ว่ะคลิปเนี้ยมันเป็นคลิปแรกๆของอีน้อยหนึ่งมันรู้จักปะคือมันจะทำฟรีไปตลอดไม่ได้เข้าใจปะมันต้องมีสปอนเซอร์นึกออกปะหาสปอนเซอร์ให้นางแล้วกันเดี๋ยวนะ
คลิปนี้ทำมานานแล้วมีสปอนเซอร์ไหม
ก็ยัง มันชอบเลยดำๆใช่ไหมน้ำดำมันจะต้องมีสักยี่ห้อวะที่มันเข้าอ่ะสุดขั้วในแบบคุณ <laughs> เดี๋ยวมันจะต้องมานอนโยนไปอย่างนี้แหละทีนี้มันก็ต้องเข้าห้องน้ำใช่ไหมโคคาโคล่าซ่าอยู่กับร้านส้มตำบ่อย แล้วพอมันออกมามันจะต้องเจอเป๊ปซี่เต็มที่กับชีวิต
โอ้โหไม่มีความลำเอียงแม้แต่น้อย
ตามอย่างนี้เลยให้มันเห็น
โอ้โห
ให้มันรู้สปอนเซอร์มันจะต้องเข้าบ้างแหละวะน้ำดงน้ำดำอ่ะกี่คลิปแล้วล่ะ
โอ้พี่น้อยหนึ่ง
เดี๋ยวมันได้ยิน
ขอโทษครับ
ไปแล้วนะ
ระวังหนีบมือนะครับพี่น้อยหนึ่ง
ไม่หนีบเอาออกแล้วไง เฮ้ยฉันมาอีกจักรวาลแล้วว่าแต่จักรวาลเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันมีความวังเวงอ่ะอุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะโอริโอคาร์บอนกินสักหน่อยละกัน ฟันจะดำว่ะน่าดำหรอ หรือว่านี่คือจะเป็นจักรวาลที่ฉันคิดนะมีวิธีหนึ่งที่จะพิสูจน์ อุ้ยใช่ปะ โฮ้ยชัดแล้วจักรวาลคอนจูริงจ้ะแม่ชีมอยู่แถวนี้นี่หว่า อุ้ยหนีมันก่อนดีกว่าพ้นละมั้งอีแม่ชีอ่ะแต่หิวว่ะฉันจะกินกล้วยแล้วกันมันคิดเลยไม่ออกหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องเดินลงมาวุ่นวายข้างล่างอยู่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอมันเดินลงมาใช่ไหมแกล้งมัน <laughs> ตรงนี้เลยจ้ะเดี๋ยวมันจะไม่ไม่อย่างเงี้ยมาแล้วมาแล้วหนีก่อนเว้ย
I don't know what to do without you.
อุ้ย มันลื่นมันลื่นอีแม่ชีอ่ะ <laughs> มันไม่มีทางรู้หรอกว่าฉันอะอยู่ข้างใน